ดี๋ยวเริ่มเลยนะ รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นชุดเดรสนะ เป็นเดรสผ้าไหมอิตาลีนะคะ พี่เนื้อผ้าจะเย็นลื่นใส่สบายตรงนี้นะคะ พี่ผ้าไม่มีซับในนะ เนื้อผ้าไม่ยืดนะคะ เป็นผ้าไหมอิตาลีนะ ด้านหน้านะคะ พี่งานจะเป็นคอวีแบบนี้นะคะ พี่แล้วก็แต่งขอบสปอร์ตนะ พี่แขนใหญ่ใส่สบายไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ตรงนี้แขนไม่รัดนะ แขนใหญ่นะ งานเป็นของสาวอวบนะคะ พี่มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะ พี่ตัวนี้นะ แล้วก็งานผ่าข้างแบบนี้นะคะ งานแบบเป็นผ่าข้างแบบนี้ งานสวยมากๆ แล้วก็ข้างหลังนะคะ พี่พิมพ์ลายให้อย่างดีนะ ผ้าไหมอิตาลีนะคะ พี่เนื้อผ้าเบานะคะ พี่เนื้อผ้าลื่นแล้วก็เนื้อเย็นใส่สบายนะ ผ้าไม่มีซับในนะคะ ตัวนี้นะเนื้อผ้าไม่ยืดค่ะ ส่วนด้านหน้าพิมพ์ลายให้อย่างดีนะ รุ่นนี้อกหน้าผ้า 50 นิ้วนะคะ พี่ความยาวชุดอยู่ที่ 40 นิ้วนะ งานเป็นชุดเดรสนะคะ พี่ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปนะคะ พี่ใส่สวยนะ เป็น feel ใส่สบายๆนะคะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะ ตัวนี้นะ ให้พี่พิเศษแค่ 195 เท่านั้นนะคะ พี่รุ่นนี้เลยเอาไปแค่ 195 เท่านั้นไหมอิตาลีผ้าดีมากๆค่ะ ผ้าเนื้อเย็น รุ่นแล้วก็พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งนะคะ พี่พิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจเราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะพี่เวลาพี่สั่งนะคะ พี่พิมพ์รหัสแล้วก็ตามด้วยสีด้วยให้ด้วยนะพี่พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะคะ พี่สำคัญอย่าลืมจำรหัสนะ สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับนะจะขอเลขสีแดงนะคะ พี่พื้นจะเป็นสีขาวและลายเป็นสีแดงแบบนี้ สวยๆแบบนี้ค่ะ พี่ให้พี่แค่ 195 เท่านั้นงานสวยมากๆงานมี3สีนะคะ พี่สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีเทานะ ตัวนี้นะคะ พี่ขอเรียกสีเทานะ พื้นนะคะ พี่จะเป็นสีออกครีมครีมนะ และลายจะเป็นสีเทาแบบนี้นะคะ พี่เป็นเทาดำแบบนี้นะ ให้พี่แค่ 195 เท่านั้นนะคะ พี่และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ พี่ตัวนี้พื้นจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะพี่และลายนะคะ พี่จะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลครีมครีมแบบนี้นะคะ พี่ให้พี่แค่ 195 เท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่ม รุ่นนี้ชุดเดทนะคะ พี่ผ้าดีมากๆเลย ผ้านุ่ม ผ้านะคะ พี่เบาเนื้อเบานะ เนื้อเย็นใส่สบายไม่มีซับในนะคะ พี่ตัวนี้ผ้าพี่ให้พี่แค่ 195 เท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่ม รุ่นนี้ชุดเดทนะคะ พี่ผ้าดีมากๆเลย ผ้านุ่ม ผ้านะคะ พี่เบาเนื้อเบานะ เนื้อเย็นใส่สบายไม่มีซับในนะคะ พี่ตัวนี้ผ้าไม่ยืดนะ ให้พี่แค่ 195 เท่านั้นเป็นผ้าไหมอิตาลีนะคะ ผ้าดีค่ะ ตัวนี้ สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับนะคะ พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะ ตัวนี้จะขอเรียกสีเขียวนะคะ พี่ ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสี ตัวนี้พิมพ์ว่าสีเทานะ ตัวนี้นะคะ พี่เป็นเทาดำนะ ดอกมันจะเป็นเทาดำนะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะ ตัวนี้ให้พี่แค่195เท่านั้นนะคะ พี่งานมี3สีนะคะ พี่พิมพ์ดีๆนะ งานมี3สีนะ